เชิญนั่งครับ
คุณพ่อมาเซอร์ นะครับและพี่น้องที่รักวันนี้พระศาสนจักร ได้สมโภชนักบุญทั้งหลาย โดยปกติเราตลอดทั้งปีเราก็มีการ ระลึกถึงมีการฉลองมีการสมโภชบรรดานักบุญ ทั้ง เล็กทั้งใหญ่ แต่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเป็นโอกาสที่พระศาสนจักรเชิญชวนให้เราคิดถึง บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องทราบไหมครับว่า นักบุญที่ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการของพระศาสนาจักรเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน ตั้งแต่นักบุญเปโตรเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีนักบุญแต่จริงๆนักบุญเปโตรไม่ใช่นักบุญองค์แรกของพระศาสนาจักรนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเขาบอกว่ามีประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน เมื่อฟังดูทำไมเหมือนน้อยจังผ่านมา สองพัน กว่าปีแล้วเรามีนักบุญแค่นี้เหรอ แล้วก็บุคคลที่ได้ประกาศแต่งตั้ง นักบุญเนี่ย ดูเหมือนว่าสมเด็จพระสันตะปาปา จอห์นปอลที่สองเนี่ยดูว่าประกาศนักบุญเยอะมากแล้วนะสี่ร้อยแปดสิบห้าไหม อันนี้ไม่ได้ให้หวยนะครับ สี่ร้อยกว่าคนเกือบห้าร้อย ถ้านักบุญ พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองเนี่ยที่สุดแล้วก็กลายเป็นนักบุญด้วย แล้วก็พระสันตะปาปาฟรังซิส ปรากฏว่าทำลายสถิติตอนนี้ประกาศไปแปดร้อยกว่าองค์แล้ว และเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะประกาศแต่งตั้งนักบุญสิบสี่องค์ นักบุญสิบสี่องค์เนี่ยมี คุณพ่อที่เป็น พระสงฆ์พื้นเมือง ของอิตาลี แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับให้เป็นนักบุญท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ตั้งคณะ คอนโซลาตาพี่น้องเคยได้ยินไหม คณะคอนโซลาตามิชชันนารี ซึ่งมีมิชชันนารีคนหนึ่งเคยติดต่อที่จะเข้ามาทำงานในไทย ปรากฏว่าไม่รู้อาจจะติดขัดอะไรบางอย่างทางไทยไม่ได้รับก็เลยไปมองโกเลียและปัจจุบันนี้ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัลไปเรียบร้อยแล้วถ้าอยู่ไทยนี่คงไม่ได้เป็นคาร์ดินัลแน่นอนนะครับคณะคอนโซลาตามิชชันนารี และนอกจากนั้นยังมี ซิสเตอร์อีกสองท่าน ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นบุคคลที่ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย อีกท่านหนึ่งเป็นคนที่ศรัทธาใน พระจิตเจ้า ได้มีความรักมีความศรัทธาเราน้อยคนนะเพราะว่าที่จะหาคนที่จะรักแล้วก็ศรัทธาต่อพระจิตเพราะส่วนใหญ่เราจะพูดถึงพระเยซู พูดถึงพระบุตร พูดถึงพระบิดาแต่ว่าพระจิตบางทีเราถูกลืมนะครับ เราลืมบทบาทของท่านที่กำลังนำพระศาสนจักรในปัจจุบันนี้ และนอกจากนั้นยังมี พระสงฆ์นักบวชของฟรังซิสกันอีกสิบเอ็ดคน ที่ถูกแต่งตั้งเป็นนักบุญ ซึ่งสิบเอ็ดคนเนี่ยได้เป็นนักบุญเพราะว่าเป็นมรณสักขี เป็นมรณสักขีในปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเอง เราคิดว่ามรณสักขีเนี่ยอาจจะเป็นคริสตชนที่ถูกฆ่าตายในสมัยต้นๆศตวรรษที่หนึ่ง สองแต่จริงๆแล้วบรรดามรณสักขีเนี่ยมีมาตลอดในทุกยุคทุกสมัย หรือแม้แต่ร่วมสมัยกับเราอย่าง พระสงฆ์นักบวชคณะฟรังซิสกันสิบเอ็ดคน ที่ถูกฆ่าตายที่ดามัสกัสก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญ เวลาพูดถึงนักบุญพี่น้องคิดถึงอะไรวันนี้พ่อมาเห็นมาเซอร์เป็นครั้งแรกที่มาอารามคาร์เมไลท์ที่สีลมนะครับไม่เคยมาก่อน แล้วก็เห็นบรรดามาเซอร์แต่งชุดทำให้คิดถึง นักบุญเทเรซา แห่งพระกุมารเยซูและท่านก็เป็นแบบอย่างอีกคนหนึ่งที่มีชีวิตที่น่าสนใจและท่านเนี่ยยังเป็นองค์อุปถัมภ์ของบรรดามิชชันนารีงั้นคณะธรรมทูตไทยเวลาสวดเราก็จะสวดถึง นักบุญเปาโลถึงนักบุญเทเรซาถึงคุณพ่อนิโคลัสงั้นนักบุญเทเรซาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในดวงใจของเรา พี่น้อง นักบุญหมายถึงผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันมาจากบุคคลได้เหรอ จริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยดูพ่อ แต่งตัวชุดสังฆราชแล้วดูออกมีออร่านะครับดูศักดิ์สิทธิ์แต่จริงๆแล้วความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มาจากมนุษย์ ความศักดิ์สิทธิ์นั้นมาจากพระเจ้า มนุษย์ไม่มีอะไรและจริงๆแล้วเราสูญเสีย เราสูญเสีย สัมพันธภาพเราสูญเสีย อัตลักษณ์ของเราเวลาที่เราทำบาป เวลาที่เราตกอยู่ในบาป เราสูญเสียความสัมพันธ์กับพระ และรวมไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ทำไมวันนี้พระศาสนจักรเฉลิมฉลองนักบุญทั้งหลายซึ่งเราถือว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ พ่อจำได้ว่าเวลาอยู่ที่บ้านเนนเล็ก เวลาที่มีเณรคนไหนที่ดูศรัทธา ดูเรียบร้อย ดู เรียนเก่ง ก็มักจะถูกเพื่อนบูลลี่นะสมัยนี้ก็จะคำว่าบูลลี่ เพื่อนก็จะล้อว่าโอ้ไอ้นี่ไอ้นักบุญ นะไอ้เซน ทั้งทั้งที่เขาก็พยายามที่จะตั้งใจทำดีนะพยายามที่จะสวดภาวนาศรัทธาตามรูปแบบของการเป็นเณรเพื่อที่เตรียมตัวเป็นพระสงฆ์แต่ก็ถูกเพื่อน ก็ไอ้คำว่านักบุญเนี่ยมันเป็นคำเสียดสีแทนที่จะเป็นความหมายดีแต่พ่อนี่ไม่เคยถูกล้อเลยนะ เพราะว่าเวลาเป็นเณรไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ถูกล้อ เอาละอย่างไรก็ตาม การเป็นนักบุญเนี่ย ถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งของคริสตชน เป็นเป้าหมายหนึ่งของมนุษย์เรา เราเคยคิดไหมว่าเราแต่ละคนนี่ถูกเรียกให้เป็นนักบุญ เวลาที่สมเด็จพระสันตะปาปาจารย์ปอลที่สอง จัดเฉลิมฉลอง วันเยาวชนโลกครั้งที่สิบห้าในปีสองพัน พระองค์พูดคำนี้ออกมาพระองค์บอกว่าเราทุกคน ถูกเรียก ให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้เป็นนักบุญ โดยเฉพาะยิ่งพระองค์กระตุ้นเตือนบรรดาเด็กๆและเยาวชน ตอนนั้นพ่อเนนแล้วพ่อก็ฟังคำนี้แล้วพ่อก็เอ๊ะ เราจะเป็นนักบุญเราจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้เหรอ จริงไหมที่เราถูกเรียก จริงครับ เราทุกคนถูกเรียก ให้เป็นอย่างนั้น ให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และในวันนี้จากบทอ่านที่หนึ่งหนังสือวิวรณ์น่าสนใจมาก ที่ เป็นหนังสือที่พูดถึง ผู้ที่ได้รับการเจิมผู้ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ผู้ที่เป็นเสมือนกับ ผู้ที่ได้รับการประทับตราไว้ ในที่นี้ก็บอกจำนวนด้วย จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน อาจารย์ พระคัมภีร์พ่อคุณพ่อสมเกียรติเนี่ยก็ได้อธิบายไว้เวลาที่พ่อเรียนนะแล้วก็ยังจำได้ทุกวันนี้ ไอ้จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนเนี่ยมันคือจำนวนอะไร และมันจะมีคนที่เป็นนักบุญแค่นี้เองเหรอ แค่หนึ่งแสน สองแสนคนเองเหรอ จริงๆแล้วจำนวนนี้มีความหมายว่า สิบสองคูณสิบสองคูณ หนึ่งพัน สิบสองเนี่ยก็คือจำนวนของชนเผ่า อิสราเอลในพันธสัญญาเดิม สิบสองตัวหลังเนี่ยคือจำนวนอัครสาวกในพันธสัญญาใหม่ สิบสองคูณสิบสองเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าอ่ะไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะพ่อเนี่ยชอบตกเลขนะครับคิดเลขไม่ค่อยถูกแต่พ่อเชื่อว่าพี่น้องเก่งเรื่องเลขนะ นะหลายคนดูหน้าแล้วน่าจะเก่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณกับอีก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน แต่จำนวน หนึ่งพัน เนี่ยสำหรับชาวยิวแล้วเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนมาก มากมากทีเดียว ทุกวันนี้เงิน หนึ่งพัน ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้ว แต่สำหรับชาวยิวในสมัยนั้นเนี่ยจำนวน หนึ่งพัน เนี่ยโอ้ไม่น้อยนะครับเพราะว่าคนที่ทำงานวันหนึ่งเนี่ยได้ค่าจ้างวันละหนึ่งเหรียญเอง งั้นการทำงานหนึ่งปีก็ได้แค่สามร้อยหกสิบห้าเหรียญ นะครับถ้าทำทุกวันแต่ชาวยิวหยุดวันอาทิตย์ด้วยเอ้ยชาวยิวไม่ได้หยุดวันอาทิตย์ชาวยิวหยุดวันสะบาโตวันเสาร์ ก็จะตัดลงไปอีก งั้นจำนวน หนึ่งพัน เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนเยอะ คนที่ได้รับการเจิมคนที่ได้ถูกทำให้บริสุทธิ์คนที่ได้รับความรอดและเป็นนักบุญเนี่ย ในวิวรณ์จึงหมายถึงบุคคลจำนวนมากมาย ดังนั้นเราต้องมีความหวังนะครับเราต้องมีความหวังและในที่นี้ตอนประโยคสุดท้ายได้พูดว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาวในพระโลหิตของพระชุมพาน้อยนะลูกแกะพระเจ้า นั่นหมายความว่าพระเยซูเจ้านั้นได้ไถ่บาปเราทุกคน ให้เรานั้นได้บริสุทธิ์ให้เรานั้นได้ศักดิ์สิทธิ์ แต่จะศักดิ์สิทธิ์หรือบริสุทธิ์เนี่ย อาศัยอะไรวันนี้พระเยซูเจ้าได้ให้แนวทางไว้ชัดเจนก็คือความสุขแท้ที่เราได้ฟังจากบทพระสารนักบุญมัทธิวเมื่อก่อนเราเรียกว่าบุญญาลาภแปดประการ เราก็มี มีการทำความเข้าใจนะครับในบุญญาลาภแปดประการแต่วันนี้พ่ออยากจะให้ความหมายอีกแง่มุมหนึ่งของบุญญาลาภแปดประการ เพราะว่ามันเป็น สิ่งทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นความยากความทุกข์ความอ่อนโยนการกระหายความชอบธรรมความเมตตาความบริสุทธิ์ การสร้างสันติการถูกเบียดเบียนเนี่ย มันมาจากเครื่องหมายเครื่องหมายเดียว ที่พี่น้อง สามารถมองดูและจะเข้าใจว่าอ๋อ ถ้าเกิดผ่านทางเครื่องหมายนี้แล้ว เราจะได้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน นั่นก็คือเครื่องหมายแห่งไม้กางเขน กางเขนเป็นเครื่องหมายที่แสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างในบุญญาลาภแปดประการนี้นะครับ ยากจนมาก นะเป็นเครื่องหมายทรมานนักโทษที่อุกฉกรรจ์นักโทษที่ทำความผิดนั้นเป็นเครื่องหมายที่โอ้ ถ้าชาวกรีกกับชาวยิวมองแล้วก็รู้สึกสมเพชเวทนาเพราะเป็นบุคคลที่ไม่มีค่าอะไรเลยที่ถูกตรึงอยู่บนนั้น และเลือดพระโลหิตที่หลั่งออกของพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนนี่แหละ ที่ทำให้เรานั้นได้รับความศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มาจากการที่เราทำดี ไม่ได้มาจากการที่เรา ทำบุญทำทาน แต่ไม่ใช่พอพูดปุ๊บพี่น้องบอกว่าเอางั้นวันนี้เราไม่ต้องทำดีแล้วไม่ต้องทำบุญแล้วนะไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าการทำดีหรือทำบุญทำทานเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะความรักที่เราได้รับจากพระและเราตอบสนองต่อความรักนั้น แต่ความรอดความศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ะมาจาก พระเยซูเจ้าโดยตรงที่พระองค์ได้หลั่ง พระโลหิตที่ชำระเรา โอกาสที่เราฉลองนักบุญทั้งหลายเนี่ยพ่อจึงอยากจะเชิญชวน ให้พี่น้องนะครับไม่ใช่แค่มาฉลองบรรดานักบุญที่เราเคารพรักนะ หรือว่ามา ทำฉลองโอกาสพิเศษโอกาสหนึ่งเท่านั้น แต่อยากจะเป็นโอกาสที่เตือนใจเราให้เรารู้ตัวว่าเรานั้นถูกเรียกให้เป็นนักบุญให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน จึงต้องเป็นการดำเนินชีวิตที่ แบกไม้กางเขนแล้วก็ติดตามพระเยซูเจ้าอย่างใกล้ชิด และพ่อเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะครับเราเนี่ยจะเป็นนักบุญ น้อยๆอยู่บนโลกนี้ไม่ต้องรอให้ตายหรอก เราสามารถเป็นนักบุญที่มีชีวิตได้และจริงๆเราเห็นนักบุญที่มีชีวิตหลายคนนะครับขอให้พระวาจาในวันนี้ บรรดานักบุญที่เรา เฉลิมฉลอง แบบอย่างชีวิตช่วยเราในการที่จะดำเนินชีวิต เป็นคริสตชนที่แท้จริง เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน